อืม
ฮะ เด็กสาวต่างชาติคนนั้นพยายามคีบตุ๊กตานั้นมาสักพักแล้วล่ะครับ
โอ้
น่าสงสารจังแฮะ ยังไม่ยอมอีกเหรอ เด็กน้อยเอ้ย ว่าแต่ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เหรอเนี่ย เหนื่อยหน่อยนะครับ เฮ้ ยังไม่หยุดอีกเหรอ เดี๋ยวสิ นี่เธอเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย กับไอ้เจ้าโคอาล่านั่นน่ะ ดูเหมือนเงินจะหมดสินะ
เอ๊ะ
นี่ครับ
ว้าว
เอ๊ะ นี่เราช่วยเธอมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดีแล้ว นั่นมันสายตาที่มองคนน่าสงสัยชัดๆ แต่ถ้าJapanese Yuru Kara present for you Happy Valentine's Day
สำหรับวันวาเลนไทน์หรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ฉันจะรักษามันไว้อย่างดีเลยค่ะ
จู่ๆผมก็เผลอพูดเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ออกไปเฉยเลย แต่เธอบอกว่าขอบคุณมา ดูเหมือนเธอจะชอบมันแฮะ เมื่อกี้เกือบไปแล้วแฮะ ยังไงก็เธอ แค่เธอมีความสุขก็ดีแล้วล่ะ
แต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า วันวาเลนไทน์ในต่างประเทศนะต่างจากญี่ปุ่น วันนี้จะเป็นวันที่ฝ่ายชายจะให้ของขวัญกับผู้หญิง เพื่อแทนการสารภาพรักยังไงล่ะ ซึ่งเขายังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยล่ะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของเด็กสาวต่างชาติ ที่จะกลับมาที่ร้านอาเขตอีกครั้ง